ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับที่จะใช้รถอันต้าโปรหรืออันต้าพันห้านะครับใช้ในการจําหน่ายสินค้าก็ได้นะครับอันนี้ลูกค้าใช้ในสายผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรถรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งเข้ามาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวรอเปิดตัวนะครับทางโรงงานที่ทําหลังคาให้ก็ทําการติดตั้ง้าใบให้เราอย่างเรียบร้อยนะครับดูดีมีมาตรฐานเลย นะครับโหแบบนี้ติดขนาดนี้นี่ผมว่าการฝนได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์งมากจริงๆรถอันต้าพันห้าอันต้าโปรนะครับก็เป็นรถเพื่อใช้ในการค้าก็ได้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยนะฮะต้องการรถประเภทน,นี้ไปใช้เพื่อการค้านะครับก็คือจะประหยัด ในเรื่องของการพลังงานนะครับแล้วก็ประหยัดในเรื่องของการแม่เทนแนนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าข้อดีคือแม่นทนแนนน้อยครับรถน้ามันเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการแม่เทนแนนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ํามันเครื่องเนอะ,อะแล้วก็อายุการใช้งานของตัวเครื่องยนต์แต่ตัวมอเตอร์เองเนี่ยที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีอายุการใช้งานที่ถือว่านานมากๆแล้วก็มีปัญหาจุกจิกกวนใจที่ถือว่าน้อยมาก ตอนนี้เองนะครับเราเน้นน,น,นะฮะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานแบตเตอรี่ที่เราให้เป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธีมยมไอออนฟอสเฟตนะครับขนาด6 0ว์4 5มอแล้วเราวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ